สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับวันนี้จะพาไปงานนวราตรีหรืองานวัดแขกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งวันที่ ยี่สิบสี่ นี้เป็นวันสุดท้ายหรือที่เขาเรียกกันว่าวันวิชัยทศมีนะครับคือวันสุดท้ายของงานนวราตรี นวะแปลว่าเก้าซึ่งมีมาเก้าวันแล้วนั่นเองสำหรับใครที่มีองค์เทพบูชาอยู่ที่บ้านก็จะมาตั้งซุ้มและอัญเชิญองค์เทพมาเพื่อรับพรเทศกาลนวราตรีหรือแปลตรงตัวคืองานบูชาพระแม่เก้าคืนมีรากฐานมาจากการบูชาพระแม่ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวของชาวฮินดูในอินเดียซึ่งกระทำกันปีละครั้งแต่ในอินเดียจะมีสองครั้งต่อปีเพราะภาคเหนือของอินเดียมีการปลูกทั้งข้าวสาลีและข้าวเจ้าโดยข้าวสาลีจะเก็บเกี่ยวช่วงต้นปีและข้าวเจ้าช่วงเดือนตุลาคม
ตอนนี้ประมาณตีหนึ่งกว่ากล้องสั่นนิดนึงนะ เพราะว่าแบกของลงมาด้วย <laughs> หนักมากตัดสินใจกลับออฟฟิศไปเอาแล็ปท็อปเพราะว่าพรุ่งนี้คาดว่าเราจะ work from home ไม่เข้าออฟฟิศทำงานที่บ้านจ้าเพราะว่าคืนนี้ก็ <laughs> รื่นเริงมากนะ จริงๆชอบงานวัดแขกมาก มันจะมีสักกี่ครั้งที่เราได้ถอดรองเท้านี่ถอดรองเท้าเดินถอดรองเท้าเดินบนถนนสาทรหาโอกาสอย่างนี้ได้ที่ไหน มันเป็นงานที่รื่นเริงมันเป็นงานที่น่าเข้าร่วมมากตอนนี้เดินเท้าเปล่ากลับออฟฟิศเพื่อที่จะไปขอเขาล้างเท้าแล้วเก็บแล็ปท็อปกับคอนโดสำหรับ อี พี นี้ก็จะอ่ะประมาณนั้นแหละ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร dead air พักผ่อนครับทุกคนเจอกันในโอกาสครั้งต่อไปนะโอกาสหน้าปีหน้าถ้าใครมีโอกาสได้มางานวัดแขกก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญปีละครั้ง รับรองสนุกแน่นอนแล้วแบบ สายสายมูสายขอพรนี้ต้องชอบนะเจอกันใหม่เนาะตอนนี้กล้องสั่นมากแล้วสงสารคนดูบ๊ายบาย good night จ้า Live from นวราตรีสองพันยี่สิบสามบ๊ายบาย